สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำหน้ากากหมูหวานกันค่ะ วันนี้เราได้หน้ากากหมูที่ได้จากที่เหลือจากการเซ่นไหว้ค่ะ เหลือเยอะมาก เราก็เลยลองเอามาทำเป็นเมนูหน้ากากหมูหวานดูค่ะ จะได้รสชาติและหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เรามาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงกันค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทรายค่ะ อย่างละ 50 กรัมค่ะ หัวหอมแดงหั่นค่ะ กระเทียมสับนะคะ หน้ากากหมูหั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะ มาดูหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะโดยประมาณ เมื่อกระทะร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมกระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อหอมแล้วเราก็ใส่หัวหมูหั่นของเราลงไปเลยค่ะ หัวหมูนี่ก็คือผ่านการนึ่งจนสุกแล้วนะคะ หน้ากากหมูตรงนี้นะคะ เขาจะมีความสุกแล้วค่ะ เพราะว่าเราเอาไปเส้นเนาะ เสร็จแล้วมันเหลือเยอะ เราเสียดายค่ะ เราก็เลยลองเอามาทำเป็นหมูหวานดูเสร็จแล้วดูหน้าตาของเขาว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง ลองทำค่ะ ลองทำดูว่าจะเป็นหมูหวานปกติของเราไหม เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ดึงน้ำมันเขาออก หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงของเราลงไปค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใครอยากใส่ชูรสก็ใส่ได้นะคะ แต่เราใส่ผงปรุงรสสำเร็จรูปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าซีอิ๊วเราจะดำมากไปไหม เราใส่ไปตั้ง2ช้อนโต๊ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ซีอิ๊วก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าลดได้ลดไปสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ กลิ่นก็หอมมานะคะ กลิ่นก็เหมือนหมูหวานปกติค่ะ แต่สีอาจจะเข้มไปนิดนึง แต่ก็ยังเดินหน้าต่อไปค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ เอาแค่พอท่วมพอ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ เราจะต้มและเคี่ยวไปสักพักค่ะ จนน้ำแห้งลง จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เป็นน้ำตาลทราย 50 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็ทำให้น้ำตาลละลายให้หมดนะคะ แล้วก็ผัดและเคี่ยวต่อไปค่ะ เคี่ยวต่อไปจนน้ำงวดลงค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการดึงน้ำมันออกจากหน้ากากหมูของเราด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็แห้งแล้วค่ะ หมูเริ่มเหนียวค่ะ เริ่มเป็นหมูหวานแล้วค่ะ อาจจะมีสีเข้มนิดนึงเพราะซีอิ๊วนะคะ ไม่ใช่การไหม้นะคะ รสชาติก็ใช้ได้ค่ะ เป็นหมูหวานธรรมดานี่เอง แต่เป็นเพียงหน้ากากหมูหวานค่ะ แต่จะให้อร่อยนะคะ ให้เป็นหมูสามชั้นค่ะ หมูหวานใช้หมูสามชั้นค่ะ แต่ว่าเรามีหน้ากากหมูเราก็อยากทำค่ะ ทำได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเราเคี่ยวหน้ากากหมูของเราจนได้ที่แล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมสมุนไพรนะคะ หอมใบมะกรูดมาก ผัดให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จหน้ากากหมูหวานของเราค่ะ สีเข้มเพราะซีอิ๊วนะคะ ไม่ไหม้นะคะ แอบชิมดูแล้วอร่อยเหมือนกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูหน้ากากหมูหวานของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ ลงจานเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะ สีเข้มนิดๆนะคะ จริงๆน่าจะเป็นเมนูหน้ากากหมูหวานซีอิ๊วเนาะ หน้าตาดูดีค่ะ เพื่อนๆที่ทำหมูหวานที่เคยทำนะคะ อย่าตกใจนะคะ นี่คือสีดำจากซีอิ๊วค่ะ เราใส่ไป2ช้อนโต๊ะดูมากไปหน่อย แต่รสชาติอร่อยคือกันค่ะ เพียงแต่สีสันมัน dark dark ค่ะ เข้มๆนะคะ สำหรับเมนูหน้ากากหมูหวานของเราวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ